มาท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมเอาผ้าไตรเนาะ จะคัดผ้าไตรสีเข้มๆเนาะไปมอบให้พระ มื้อนี้เนาะ ผมจะกำลังเลือก อันนี้ของหลวงพ่อเนาะอันนี้เป็นของหลวงพ่ออันนี้เป็นของเณรน้อย ของเณรน้อยมื้อนี้จะมี พระอยู่ จักองค์เนาะ4องค์บ่ อันนี้เป็นของวัดหน้าอุดมเด้อครับเด้อ วัดป่าหน้าอุดม สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับบ่าวต้อมสาวจ่อยมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ผมลงตู้3งานเนาะมีถึงงานแต่งแล้วก็มีงานศพ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อตักบาตรวันที่12ครับวันที่12มื้อนี้เป็นมื้อตักบาตรเดี๋ยวผมจะเอาผ้าไตรเนาะไปมอบให้หลวงพ่อนะครับผม ฮอดแล้วอันนี้งานกระดูกเขาถาดครับหน้าตาก็บ่ได้ล้างเด้อท่านผู้ชม ผมก็บ่ได้ล้างหน้าล้างตาอยู่ โอ้ทั้งพูดกับงานแต่งท่านดีกับงานบุญกระดูกอ่ะ เด้อ <laughs> มาซาดีกว่าบ่มา <laughs> มาซาดีกว่าบ่มาเด้อ เนาะ อันนี้ของ หลวงพ่ออันนี้ของจัวเนาะ ของจัว3อ่ะเดี๋ยว ถวายให้แน่ เนาะ อันนี้ของงานคู่ชุดไงนี่เนาะนุ่มๆผ้านุ่มๆ อันนี้ของจัว3องค์เนาะ
มันสั้นเข้ากันนะ
ฮะ
มันสั้นเข้า
เออนั่นๆแต่ว่าเดี๋ยวเอาถวายชุดทีหลังก็ได้เพราะว่าข่อยบ่ว่างเดี๋ยวข่อยจะไปก่อนเพราะว่ามื้อนี้ข่อย ทางพี่แล้วก็ทางบันแตนอีก <laughs> นี่ให้เจ้าภาพเพิ่นฝากเจ้าภาพเพิ่นถวายให้เด้อว่าซั่น
มีเจ้าภาพจัดศรัทธาเพิ่นมาถวายผ้าไก่จีวรเนาะมีพอออกตอบ เพิ่นเสื่อมใสศรัทธาในศาสนานี่เพิ่นก็นำมานำปัจจัยสี่นี่เป็นต้นว่าผ้าไก่จีวรนี่จักสูตรเนาะนี่เนาะผ้าอาบน้ำฝนนะผ้าไก่นี่ชุดหนึ่งแล้วก็พร้อมด้วยผ้าอาบน้ำฝนนี่3ชุด3ผืนเนาะ ก็ขอกุศลผลทานส่วนนี้จงไปหอดไปถึงดวง เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเทวดาที่รักษาเพิ่นทั้งสองพระองค์ก็จงมาปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวพอออกตอบให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนดดมากดในเมืองคนอย่าสิจนเงินใส่แพ้สบายเดือดสอยนินพ้อยห้อยสั่งมโนในใจหวังอยากได้ยังให้อังลนอย่าจนให้กุศลแนวปรารถนาเอาแก้วมงคลในได้ผ่านอยากได้ญาณโลกีสีโลกุตระเก้าคิดจากเก้าลงแก้วทรัพย์ประโยชน์ได้ง่ายให้เจ้าได้ได้หลายยามเจ้าจับใจสื่อขายขายห่างมี ความสุขีให้เที่ยงมั่นดวงพระจันทร์ให้ใสส่องเงินแดดทองไหลหลังเข้ากระเป๋าเจ้าอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเด้อ พ่อออกต้อมเด้อ อาสาธุ จัตตาโร อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อาสาธุ ขอให้กุศลผลทานส่วนนี้จงสะท้อนย้อนกลับไปหาครอบครัวพ่อออกต้อม ให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน หาเงินหาคำก็ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยเด้อ อาสาธุ ขอบอกขอบใจหลายเด้อ พ่อออกต้อมเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน ซื้อได้ขายหมานเด้อ ครูบาขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อ เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ให้แก่พระภิกขุสงฆ์เฮา ได้นุ่งนี่ ได้นุ่งได้ถือ อาบน้ำอาบใน เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ ขอบอกขอบใจหลาย สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ
มีแต่ 4-5 แสนนะ
เรียบร้อย
5 แสน แรกดิ นี่ 4 แสน
เจอ เจอ
กบนี่นั่งรถเจอ ห้องเจอครับ ลุกเริ่ม
แล้ว <coughs> เฮาต้องเฮ็ดให้มันแน่นบ่ มันโดดไปแล้ว การประกอบตู้พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกไปสุดหนึ่ง สุดโศกคือน้องใจ
ลืมใส่ดอก
แล้ว ไป อันนี้บริใส่งานต่อซะเลยตามเลย
อ้าวแม่นบ่
เออ
<laughs> ต่อได้
เขามาต่ออยู่นี่ไปเลยไปฮอดพุ่นละกะ
เปิดเลย
เปิดเลยมันจะไม่ยุ่งยาก
เปิดเลย
ได้ได้ได้
บ่ต้องเอาลงดอก หมอกรถแล้วก็ป้อ หมอกรถวัยรุ่น
เริ่มครับก่อน
เนี่ยในหัดนะ
สีเหลืองนะ ตัวสีเหลืองที่เป็นว่า
เอาเจ้าไปให้บอมคืนนี่บ่แม่นวะ
สีเขียว
บ่ฮู้ละ เรื่องตัวนั้นก็ใส่ไปเถอะ
สีเหลืองสีฟ้า
บ่แม่นนี่บ่แม่นเบาๆเนาะ นี่แหละ
เดี๋ยวไปสิปีนจังสิ
3-4 คนจังเหาะย่อได้ เอา เป็นยังไง
ตำหัวบ่
โอ้ยเปียจอซีกาแฟเตอร์พี่เหรอ
ดึงมาเลยดึงมาเลย ดึงมา รู้นะ
ได้ป่ะ
ได้แล้ว
นี่เส้นนี้ป่ะ
เดือน 6 ตกกล้า แต่ตอนนี้ก็ไปงานดองอีกแล้ว บ่าวต้อมเพิ่นกะ หมดอยู่บ่ล่ะ หมดอยู่บ่ล่ะ โอ้
ก็เลยครับ ย่านฝนตก
เรียบร้อย เหลือแต่ต่อบัดนี้นะ นักมวย
เพลงเลย
โอ้ย
เอาเบิ่งเออ เดี๋ยวไปเบิ่งเทื่อนึงหั่นยังนอนอะ โอ้ เอาอยู่นอนติ มัน 11 12 โมงแล้วเว้ย
อีใหญ่มาเอิดดึกมาใน มาเอิดกี่ดุนมาใน
กูเนาะ
แล้วปล่อยติดอีเมกดอก กะเลี้ยวรอบหนึ่งได้ ตัวไหน ดูตัวไหน ดูได้ เออ ออกเดินทาง เพื่อจะไปต่อตู้ให้
ว้าว
รอจะแหละ
เอาเด้อ มาเปิดตู้ครับนี่ อันนี้หน่วยที่ 2 หนึ่งหน่วยที่ 1 ชุดที่ 2 โอ้ นี่ อันนี้งานแต่งครับ อันนั้นงานศพ ทางนี้งานศพ ทางพี่งานศพ ทางนี้งานแต่ง สุดยอดท่านผู้ชม นี่ทางพี่งานแต่ง ทางพี่งานศพ อันนี้เอากระดูกเขาทาบ ทางพี่สาทางผลสาธุทางพี่มวนอย่างเดียวครับ เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค ถามสาวจอยมึงเดี๋ยวเอาไม้มาให้ไหม แบตมืด เช็คแบตมืดแบตมืด
เอาแป้งได้แล้วนี่
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวไปเอาแบตมาชาร์จก่อน ทางนี้เปิดเพลงทางพุ่นพระสวด ทางนี้งานแต่งทางพุ่นงานศพ สุดยอด เปิดเพลงให้ นี่ โอ้ เจ้าบ่าวบอกว่าเอาไก่มาซอย6 โตเนาะ เขาสิฆ่าไก่6 โต ไก่6 โตโอ้ยข่อยนึกว่าจะเอี้ยงนกเอี้ยงมง โอ้ยเจ้าบ่าวตัวเจ้าสาวแล้วดิ เจ้าบ่าวบอกว่าจะเอาไก่มาให้6 โตให้จัดงาน ให้เฮ็ดงาน เออนี่ให้จัดงานดองพี่น้องให้จัดงานดองเอาไก่มาให้6 โต ไก่มาหอดเป็นไก่น้อยโอ้ยข่อยนึกว่าแต่นกเอี้ยงมงมาดิ เขาบอกว่าให้เอาไก่มาขาจัดงานเนาะ อ๋อไก่ไหมไก่ใหญ่แห้ง เมื่อบ้านนี่ก็สิไก่ใหญ่ก็มู่กับโต๊ะใส่ไอ้6 โต๊ะนี่ละ ไอ้พี่น้องตู้ใหม่แต่ว่าตัวนี้เป็นตู้เหล้าเนาะแน่นอนนี่เห็นว่าจะบางๆนะจะบ่ค่อยแข็งแรง บางๆเลย คันอยู่บ้านเฮาก็สิขายประมาณ 1,500 บ้านข่อยขาย 1,500 ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านกีบ แม่คันอยู่ไทยก็ประมาณล้านกีบ โอ้
จ่ายชุด2 ล้าน
รางวัล เกิดรางวัลเอาผัวจ้อย โอ้ย นี่นะเห็ดกินดองหน่อย ส้ม งานน้องใจเนาะงานน้องใจ อันนี้จะเป็นการแบบว่าเว้าเวียกเว้างานเนาะ พิธีว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะ อ๋อ เงินฮีด เงินฮีดนี่เท่าใดก็พ่อ 300,000 350,000 ก็ประมาณ 600 ตีไป 600 บาท ฮีตคองประเพณี แบบว่าเส้นผี แม่น แต่ว่ามื้อนี้ก็จะเป็นแบบ เพิ่นว่าจะได้ก็ล้านหนึ่งเนาะ แม่นบ่พ่อ มื้อนี้ก็จะเป็นการแบบว่า หมั้นหมายซะ ตีคันเป็นภาษาไทยก็คือการหมั้นหมาย 1,500 บาท บ่ฮอด 1,500 ดอก จั่งซี้นะ การหมั้นหมายบ่ฮอด 1,500 ดอก แต่ก็ตอนนี้ให้เจ้าสาวเนาะ ว่าที่เจ้าสาวนี่ไปบอกอาจารย์อยู่โรงเรียน เพราะว่าเพิ่นออกโรงเรียนกลางคันเนาะ อาจารย์อยู่โรงเรียนโทรมา บ่ไปโรงเรียน แต่ว่ามาจัดงานจั่งซี้ ให้เพิ่นไปนำบอกอาจารย์อยู่โรงเรียนก่อน อันนี้ก็จะเป็นหมอผี แต่ว่าประเทศไทยก็จะว่าหมอผี แต่ประเทศลาวจะว่าครอบผีเนาะ หมอผีประจำ
พระเรียกเด้
นี่ก็แม่เฒ่า <laughs> อ้าว
ฮอดอีกแล้วบ่นี่
เอาอีกแล้วบ่
คือที่แท้บาดนี้
คันเจ้าให้ข่อยอีกสองจอก ข่อยต้องซื้อเบียร์ให้เจ้าภาพลังหนึ่งแน่นี่ คันเจ้ารินให้บ่าวเตียงอีกสองจอกนี่ ข่อยจะให้เจ้าภาพลังหนึ่ง เอา ใส่
เพิ่นเฮ็ดอันนี้แหละ
แล้วก็เจ้าก็ เดี๋ยวโอนเงินให้เจ้าเนาะ มันเท่าใดนะ 180,000 เนาะ เฮ็ดหนึ่งแล้ว ซอยมันบ่คือ บ่คือ แต่ข่อยสิซอยลังหนึ่ง แล้วข่อยสิซอยเจ้าภาพลังหนึ่ง
เอาอันคำนี่ 1 บาท กับเงิน 30
อันนี้ก็เป็นการตกลงเนาะ แบบว่ามื้อนี้เขาสิจัดงานเทื่อเดียวเลย มื้ออื่นก็ ปีหน้าก็จะบ่จัดเนาะ อันนี้เป็นการหมั้นเนาะ แบบว่าสามารถผ่อนค่าดองได้ สามารถผ่อนค่าดองได้
พ่อเขาเนาะ มีหยังก็คือพวกมีบ่คือพังก็พากันไปลงใส่เพิ่นก่อน
ผ่อนค่าดองได้ ดีแฮง ดีแฮง ใจ ขออนุญาตอาจารย์มา หนูสิเอาผัวเด้อมื้อนี้เด้อ ขออนุญาตก่อนหนู มื้อนี้หนูบ่ได้ไปเรียน หนูสิขออนุญาตแต่งดองเอาผัวก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นหนูจะไปเรียนตามปกติ เร็ว เอ้า ดวง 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 จะไอ้ เก็บอาการ เก็บอาการเด้อเจ้าสาว เก็บอาการ เก็บอาการ ไง ไง จัน จัน ลองข้างกันสิเบิ่ง อีก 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 อีก